สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาแก้ไขงานตำราของเรานะครับ หลังจากที่เราได้แก้ไขไปบ้างแล้วนะครับสัก 10-20% นะครับ ทีนี้ก็จะครั้งที่แล้วเราได้แก้ไขตามผู้ทรงคุณวุฒิที่บอกเราไปบางข้อแล้วนะครับดูที่พับไว้นะครับ ที่แก้ไขก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แต่จุดที่จะต้องเพิ่มข้อมูลนี่ก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นก็หางานวิจัยมาเพิ่มได้ 4 เล่มนะครับ แต่ยังไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับ แต่ยังไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นคลิปเบื้องหลังของการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดไฟล์ที่เราได้ทำไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเมาส์ทำไมไม่ทำงานนะครับ ครั้งแรกที่เรามาแก้ แล้วเราก็ไปหาหนังสือนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราทำนะครับ เราจะเปิดขึ้นทุกบทเลยนะครับ เปิดขึ้นทุกบทเลยนะครับ 1 2อันนี้ทำไม3ล่ะอันนี้บทที่2เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราไปเป็นกรรมการตัดสินนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าก็เอาเล่มไปดูด้วยอยู่นะครับ เอาเล่มไปดูด้วยนะครับ เอาเล่มไปหมายถึงว่าเอาเล่มไปดูซิว่าเราจะแก้ไขอะไรยังไง ก็คือเป็นการวางแผนนะครับ ตัวนั้นจะเป็นการวางแผน นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า จุดที่เรา จะแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ จุดที่เราจะแก้ไขเพิ่มเติม อันนี้บทที่4ทีนี้มาดูบทที่1นะครับ บทที่1บทที่1นะครับ เราจะดูที่เรา หามานะครับทีนี้ เราจะดูที่เราหามาแล้วเราจะเพิ่มเข้าไปนะครับนี่ที่เราหามา บทที่1ว่าด้วยเรื่อง สภาพทางสังคมวัฒนธรรม นี่มันจะมีคำบางคำ อย่างเช่น จะมีคำพูดง่ายๆว่าถ้าจะมีประเทศอื่นที่ไม่เกี่ยวกับลุ่มน้ำโขงผมจะตัดออกเลย อันนี้มีศรีลังกากับอินเดียมาจะตัดออกเลย นะครับ พูดง่ายๆในเล่มนี้จะพูดถึงแค่ ประเทศในลุ่มน้ำโขงเท่านั้น นะครับ อันไหนที่เราคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้อง หรือดูแล้วมัน ไม่เหมาะที่จะเอามาใส่ผมก็จะตัดออกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องทั่วไป แต่บทแรกเนี่ยมันไม่ยังน่าจะยังไม่มีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาดูตัวสรุปก่อนนะครับ ก็จะมีการขัดการอะไร อยู่พอสมควร มีสามหมู่บ้านที่ศึกษา บ้านห้วยกอก อำเภอเชียงขวาง จังหวัดเชียงราย อันนี้ชนเผ่าขมุ บ้านห้วยเอียน อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย แล้วก็บ้านน้ำเกาะ แขวงเชียงขวาง สปป.ลาว มีการเป่าประกอบแคนด้วยนะครับ ของเผ่าขมุ นี่นะครับ เราก็ต้องอ่าน ศึกษาหาข้อมูลใส่ไปเรื่อยๆ เติมไปนะครับ ผมก็จะเปิดไปอีกสิ มีตรงไหนที่เราจะมองเห็น ใช้เวลาแก้นานอยู่นะครับ ผมว่าสัปดาห์หนึ่งไม่น่าเสร็จ ดูข้อมูลแล้วนะครับ เบื้องต้นที่เราแก้ไขไปก็ใส่ชื่อใต้ภาพที่มานะครับ นั่นคือที่เราทำไปอันที่หนึ่ง อันที่สอง พยายามตัดส่วนที่มันไม่เกี่ยวกับประเทศลุ่มน้ำโขงออกไปเลย ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็คือตัดออกทันทีนะครับ ในประเทศที่มันไม่เกี่ยวกับ เนี่ย อย่างในประเทศจีนนะ ผมจะตัดในบริเวณที่ ในบริเวณที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ กับลุ่มน้ำโขงนะ อันนี้อย่างในปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรนี่ ผมก็ตัดออกเลย อันนี้ก็จะพยายามดู บางอันนี่ผมก็ไม่รู้จัก อันที่ไม่รู้จักนี่แหละ มีโอกาสจะถูกตัดออกสูงนี่ อย่างชนกลุ่มน้อยเผ่ารัสเซียนี่ ต้องตัดออก ก็เป็นไปได้นะ นี่ ภูเขาสูงติดชายทะเลอะไรเนี่ย ผมจะตัดออกเลย นี่ ชนกลุ่มน้อยเผ่าคาซัค ก็ตัดออก เพราะว่าผู้ทรงบอกว่ามันไม่น่าเกี่ยว ก็มันไม่เกี่ยวจริงๆ ครับ เพราะฉะนั้นจะเอาเฉพาะชนเผ่าที่เราเห็น เคอร์กิซ ซินเจียงอะไรเนี่ย เคอร์กีซินเจียง นะครับ เคอร์กีซินเจียง ตัดออกแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าผมก็อาจจะเอาไว้เฉพาะ ที่ผมเคยไปมาแล้วจำได้นะ ที่เบตนี่เอาไว้ก่อน แมนจูนี่ผมว่าไม่ใช่หรอกมันอยู่ปักกิ่ง นี่ตัดออกเลย มี56ชนเผ่านะครับ ที่จีนนะผมตัดเลย สักครู่นะครับ